คทุกนตอนนี้เ,เขาจะมายูนข้างหน้าส่วนประทามเสียมควนตรงนี้เป็นประตูโค้งตรงนี้เป็นยุคใหม่บริมาตนี่หลายปีแล้วเ,เ,เป็นทางเขามาขี้มันเข่าทางนั่นพุน่งมีเขามาเข่าทางอีกทุกคนตรวจลายด้านหน้าว่าเขามาแล้วเทาก็มาซื้อปีนี่ นี่คือป้ายมนจะมีข้อหางตามนี่เลยแนวความสูบีลตามไปเลยอิยนไงอบอกเราดีมาละประมาณ ขอไปบนทางด้านในเลยเขามากอะจะมีหานค่าที่ว่าจะมาขายยุ้งหน่ายเลยลวดลายลจะเจ้าเห็ดงำ ส่วนใละช่วงนี้โคู่บิ๊กเักซาละมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเทียเท่ยวหลายส่วนในี้กับชาวต่างประเทศอยากให้เขาทางด้านนี้บ้างนี่คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะขามาทางด้านความมืนเราจะเห็นเลยเป็นตัวนี้เป็นเจ้าว่าเป็นอุโมงค์เป็นนรกนรกตรง าาขาเขาเบิมด้านหนะด้านข้งด้านในมันจะเินเป็นเป,ป็นนรกอโอ้ด้านในนี่มันแบบจะใส่เป็นเป็ดอกไฟโบมืดเข้าไปโอ้ มีสัน้นเลยทางด้านในก็จะมีพวกุทหมูหมูบปั้นต่างๆไปจากเขามา,<ป>า,มาละผมเป็นสัส้นทรงสังน้นทรงีข้างในเลยไปยไปบอกระวังเลยสูงเลยจะต่ำเนาะไปไม่ได กมาแน่นี่กาดเย็นอแต่ละสั้นนี่มันก็นกนจะมีหุบฟันนี่นแล้มีบึงยวงด้านถึงด้านจุดข้างในขาจะสั้นนี่ก็มาวางาเป็นตยานถึงเลย โอ้ม่น่าจยินดีใอย่างอ้อมสอกคันใดขึ้นสั้นทั้งสุดเลยเดี๋ยวชั้นจะมีควันตัน้งไปย่าตนต่อโอ้เดี๋ยวมาเห็นละโอ้คันไหนหนึ่งแต่ยาก ต้องระมัดระวังขึ้นไปนะที่เมืนทันถึงน่ะนี่หอะสัน่นชุนเลยตัวนี้ทางด้านนี้มันบอลทางเขาเข่ามาถึง มาเบินวิวทั้งหมด,ดเลยของของสวนเอาสามารถขึ้นเอาสามารถขึ้นมาจุดน,นีล้วก็ะแงมลงไปทางด้านลุมเ้าก็จะเห็นจะเห็นวิวของส่วนเสียงกวนหมดเลยเอาไปเให้เบิดเอีดใหม่ถือว่างามมันปลูกงาปลูกต้นไม้เลยตะกี้มามัน ส่วนทำไมโดนหล,หลายปีแล้วเป็นยังบ่เปผีสะพานแบบเนี่ยหือว่าเพิ่นมาปรปับปรปุงปรับปรุงใหมน้ำไหลายแบบน,นั้นเขากลับจีบลงไปเก็บครับบรรยากาศทางด้านลุ่มให้ทุกคนเดินแข่งกันเนาะจากที่ว่าเขาออกมาแต่เหนทางด้านที่มันร้อนรุนแรง เดยวามาทางฝั่งนี้อนียัดันตัวมนี่ด็น่ันข้างนี้นี่นี่ก็เป็นเ็เป็นเสียนนี่ย่งสัางเขากับมกันตามใอดูนี้เลย ไปยังมาทางด้านนี้ก่อนมีคืออยากเลือกสุวรรณนี่ตรงตรงหนาวเลยหกปันบ้างทางนัน เจ้าเหตทางงานเป็นระเบียบเลยเดียวนี่คือตะกี้ตะกี้นี่จะเป็นแบบนี้ตะกี้จะเป็นแบบนี้เนาะคือเป็นเดินยาเดินยาไปเลยแต่ละจุดเพ่นจะมีป้ายห้ามตัวนี้แทน่น,นบวให้ขึ้นไปถึง องพาพันขึ้นไปเยยบขึ้นไปเยยบเ,ย,ย,บเย,ยบทานอันนี้หรือว่าขึ้นไปเป็นนางดอ,อเมื่อคน้เอถายหูเพราะว่า <c oughs> ว่าที่ผ่านมาเอนคนมากขึ้น,นทางด้านถึงไายเราจะเห็หนมันมันกิดการสรุ็เลยห่ามหามเล็ดขาดบนขึ้นไปไทยคีที่ขึ้นไปไทยหู ต,ต,ตัวนี้นี่แมนจะคล้ายๆกันไข่ไขยกันน,น,น,นกนก,นกับอันยูนสาราเก้ยวกูอยู่นองคายเดี๋ยวหอง่างได้ตะกอนกลับไปทางด้านนั้นพู ช่วงนี้กับนักท่องเที่ยวก็เริ่มร่างไหลเข้ามาคันจะมีนไหลกับจมีนช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์เข้ามาอนี่เป็นมือเป็นมือธรรมดามื้อวันพาร์ทนักท่องเที่ยวก็บ่ไหลมาไหลไปเลยช่วงไหลนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ในนีจมีนต่างประเทศเนาะเมืนคุณทัวร์จีนแล้วก็ไทยแล้วก็ ฝรั่งต่างเมื่อวันนี้เห็นห,นหนลายกระมูปเป็นฝรั่งคนจีนก็บวันไหนคนไทยก็จัดก็พอมีอยู่จากที่เราหองอางมาใกล้สุดส่วนแล้วเราก็จะมาเห็นปองสวรรค์ตัวนี้ที่นี่เขาจะเอินปองสวรรค์จะปีนหน้าสักกันเลยปีนหน้าเท่านี้ะหมอนหกย้อยหมอนน่หลบ สามารถขึ้นไปด้านทึง่งไปด้านทึ่งได้เนาะแต่ให้ระมัดระวังเพราะว่ามัานขั้นในอันตรายขั้นในขึ้นสั้นเนาะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาบุขึ้นเนาะกล้าขึ้นสั้นโหดอย่างเมึง,งนั่นตัวนี้คือตามทในข้อเห็นุเนี่ยคือะอะไนก็กลบจินเดือน,นอ์หลักจะเรื่อง เดนแบบ่งนด้านีสุดส่วนหลังเลอย่างนี้โอ้มันเป็นส่วนดอกไม้ทางด้านหลังเป็นส่วนดอกไม้ เุกอย่างก็ด้านเนี่ยมาเบ่งมือใหญ่ปั่นตานั่นอุทาประวัติเนี่ยเดี๋ยวพูดเลนยางเบ่งผ่านนอนอ,อ,ยอยนุ่งใหญโอ้ย ห้านเดียดห้านลืเอมาหมวกมาห้ดนอะไรลืเอาหมวกมามัหนิของขายใหญ่เนี่ยสร้างถือว่างามงามขึ้นหลายกว่าเกา่าบริมาหลายปีแล้วเจ้าเฮ็ดเป็นสวนเลยเอาดอกไม้เอาต้นไม้มาปลูกใช่ thế ngầm cây hoạt chuột hải hải thì khả non ổ thì nhảy xuống này. Mm -hmm. Mm -hmm. ก็จะมีบางบอนอที่ว่ามันสำรุจเพราะว่ามันก็นเป็นเวลาดุลสางมาหลายๆปีแล้วก็ต้องมีการสำรุจเพื่อพยายามบุรณนะคืนใหม่เกาไปจัเขียนันรทุนเขียนมัน,นยนนู่เต่หอยเล่า ผมผ่านไง นรกก็จะเอื้อนนยัไม่กลับให้ในส่วนเงี้สประมาณนี้ะเจ้าสื่ว่าบริมาณนีลายหลายปีละที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปลายไหงานงานสุดยเก่าทุกคนมาสัมผัสนะงานหลายช่วง ท้านใรม่องขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาชมวิดีโอของของเขาจะอย่าลืมฝากติดตามซองเหานำน้องเพื่นแล้วแล้วตะคิดเข้าไปกดให้กำลังใจเขาเน่กยติดตามเดี๋ยวเฮอส์พาทุกคนไปเที่ยวสนุกติดตามถามเรได้เลย